วันนี้นะครับทางเทศบาลตำบลหลักเมืองนะครับ เราพยายามทำ โครงการเรื่องขยะรีไซเคิลนะครับ จากพนักงานเทศบาลนะครับ เราเอาภายในสำนักงานก่อนนะครับ ก็น้องๆทุกคนนะครับ ก็จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะครับ เดือนหนึ่งเราจะมีการ คัดแยกขยะนะครับ แล้วก็ขยะที่จากบ้านเนี่ยนำมาที่เทศบาลนะครับ เพื่อที่จะนำ ขยะเหล่านี้ นะครับเอาไปขายแล้วก็นำเงินเนี่ยเข้ากองทุนหลักเมืองรวมน้ำใจเติมฝันปันสุขนะครับ ซึ่ง เ, เงินตัวนี้นะครับพอเข้าไปอยู่ในกองทุนแล้วเนี่ยเราก็จะนำมานะครับคืนสู่ชุมชนนะครับ โดยที่ จะนำเงินตัวนี้นะครับเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ผู้ยากไร้นะครับ แล้วก็ บ้านนะครับที่ถูก อุทกภัยต่างๆนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยงบประมาณของทางเทศบาลเนี่ยนะครับว่าจะเบิกจ่ายอะไรต่างๆมันล่าช้านะครับ เราก็ต้องเห็นความสำคัญว่าอย่างน้อยเนี่ย เงินตัวนี้นะครับได้กลับไปสู่ชุมชนนะครับ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งที่ทางเทศบาลเราได้ดำเนินการทำอยู่ก็คือโครงการแคร์ยูนะครับ โดยการที่เรานำนะครับผู้ป่วย นะครับที่ไม่มีญาติพี่น้องนะครับเอาแคร์ยูเนี่ยนั่งรถไปที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ เราก็นำเงินกองทุนเนี่ยนะสามร้อยบาทนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแคร์ยูที่นั่งรถไปกับผู้ป่วยนะครับ ซึ่งในขั้นตอนเนี่ย นะครับจะเห็นได้ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการรับยานะครับ ไปรอเข็นผู้ป่วยนะครับ ไปหาหมอนะครับนะครับ ตรวจเลือดมั่งอะไรบ้างหลายๆอย่างนะครับ จนได้รับยาส่งกลับบ้านนะครับ อันนั้นคือปิดเคสเลยนะครับ เราก็ทำนะครับเพื่อให้ ชุมชนของหลักเมืองเราเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นครับครับวันนี้เนี่ยขยะที่น้องๆพนักงานเทศบาลรวมทั้งชุมชนเนี่ยที่ส่งมาเนี่ย ก็จะนำไปขายตามร้านทั่วๆไปนะครับ ซึ่งก็จะมีร้านในเขตพื้นที่นะครับ ให้ราคาดีมากหน่อยเราก็โอเค ขายให้ตามร้านนะครับที่จะมารับซื้อครับผม
เราจะมีการเปิดรับซื้ออย่างนี้เรื่อยไปไหมคะ
ก็ วันนี้เนี่ยทางเทศบาลเราเนี่ยได้มีการประกาศเชิญชวนตลอดเลยนะครับ บ้านไหนที่มีการบริจาคขยะนะครับ ก็เชิญเลยเราก็จะมีรถไปรับตามบ้านครับผม นะครับ เพื่อความสะดวกครับครับในส่วนของการคัดแยกเนี่ยครับจะมีน้องๆเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะคัดแยกไอ้ตรงไหนที่เป็น ฝานะครับเป็นขวดเป็นพลาสติกนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแยกเป็นส่วนนะครับก็จะนำมาขายนะครับมีเจ้าหน้าที่ของกองสาธารณสุขครับ ครับสิ่งที่เราไม่สามารถรีไซเคิลได้นะครับก็คือเวลาที่เสียไปนะครับเราจะร่วมมือร่วมใจกันนะครับคัดแยกขยะนะครับเพราะลมหายใจในอนาคตเรากำหนดได้ด้วยมือเราเองครับ
ย้ำทำดี ได้ดี สิ่งนี้ ที่เป็นศักดิ์ศรี รู้แล้วทำดีเข้าไป ถึงไหน ก็ไม่มีโง่ เกิดเป็นคนต้องโทษทำดีโอ้โหได้ดี หากปัญหายังมาสูงอยู่ เท่ากับรู้ความดีนั้นห่าง หากไม่คิดจะทำเสียบ้าง ไม่มีทางทำดีได้ดี